เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ต้อง ก็เดี๋ยว คืนนี้นะค่ำคืนนี้เราจะมาทำ โต๊ะ enchant กัน ก็จะเห็นเอ่อ อะไรวะเขาเรียกว่า อะไรไม่รู้ว่าเออจำชื่อไม่ได้ นะครับผมก็จะทำการเข้าไปในนรกแล้วฮะ อ่าก็จะเห็นไว้ตรงมุมข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้แล้วก็ข้างบนนี้นะที่ผมขุดไปนะก็จะได้เป็นสี่อัน สามารถทำโต๊ะ enchant ได้เลยนะครับ อืมก็ดีอย่างนึง ไม่ต้องไปหาแล้ว บิวนี้เวอร์ชันนี้ก็ยังมีบั๊กอยู่นะฮะ ก็เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <coughs> โอเคนี่ผมได้ไปหามานะ ก็คือกำลังเผาอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูก่อนแป๊บ เอาเผาไม่ ไม่เสร็จ เอา มันเป็นบั๊กอะไรอีกวะ โอ้ยหลายรอบแล้วเนี่ย อ่ะช่างมันละกัน ผมจะเก็บไว้ตรงนี้ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำโต๊ะ enchant กันดีกว่าใช้เพชรสองเม็ด นะฮะ ในการทำโต๊ะ enchant โอเคก็ วิธีการทำนะไปที่โต๊ะครับ วางเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ จากการคราฟมาเลย ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไปเลย ส่วนพวกตรงตรงเตียงเตียงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาย้ายกัน ย้ายกันนะ เราไปย้ายไว้ที่อื่นกัน โอ้ของเยอะ จัดการ จัดการจัดการ เวิร์ด อ่าเก็บพวกตรงตรง อาวุธอะไรอย่างนี้ไปก่อน โอเค ส่วนด้านบนนี่จะเป็นพวกอาหารใช่ปะ อืม ต้องมีการย้ายของกันบ้างนะ อ่ะกองล่างผมจะไว้ของที่ไม่ค่อยจำเป็น พวกดินทรายอะไรประมาณนี้ โอเคโอเคของไม่จำเป็นของไม่จำเป็น ของไม่จำเป็น ขนแกะก็ไว้ด้วยนะฮะไม่ค่อยได้ใช้ บันไดก็เอาไว้เนาะ เนื้อเน่า เอ้ย อันนี้เก็บมา เก็บมา อ่า พวกพืช พืชในด้านบน อืม ใช้ได้ จัดมา อันนี้ก็เก็บไว้นะ ถอดก็เก็บ ไปแล้วก็ ทางตักน้ำไม่ต้อง อืม ก็เสียงจะแบบว่า อือหือ อ่า ทางตักน้ำเดี๋ยวไว้คู่กับพวกอุปกรณ์อาวุธเลย อ่ะ ต่อไปครับ เดี๋ยวมาวางเตียงนอน โต๊ะคราฟ เตาเผา อุปกรณ์ไว้ซ่อมก็น่าจะตรงนี้พอ อ่า เป็นบั๊กนะครับ เป็นบั๊กกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราทำห้องชั้นหนังสือกัน ต้องใช้ไม้ใช่ปะ เลยต้องชั้นหนึ่ง เอาพวกอาหารมาเลย อ่าฮะ ก็เดี๋ยวเก็บของให้เต็มก่อนละกันเนาะ เออ พอเต็มๆแล้วแม่งก็ค่อยย้ายอะไรประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวขอไม้เยอะๆหน่อยเนาะ ไม้เยอะๆสักสองชุด สมุด พวกสมุดหนังสืออยู่ด้านนอกเลยครับ โอเค ฝนก็ตกเนาะ อืม เสียงก็อาจจะเบานะฮะ ช่างมัน อ่า สมุด สมุดไม่มีลงแถวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ โต๊ะเก็บของกันเลย รู้สึกแหลกเพราะเวลาฝนตกนี่มันจะรู้สึกแหลกมากเลยนะครับ อืม โอเค มาสักสิบเก้า ตึบ อ่าฮะ ตึบ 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 ตรงนี้วางผิดไปซะ โอเค นี่ไม้ถือว่าวางมั่ว ขาดอีกสอง เราสามารถคราฟได้อีกหนึ่งเอง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปคราฟสมุดเพิ่ม เพราะหนังหัวก็มีนะ อ้าว อืม สมุดใช้นี้สาม หนังวัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปคราฟกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ง่วงนะ แต่มันจะนอนทำไม มันนอนไม่หลับ อ่ะ โอเค ได้สมุดมาแล้วหลังจากนั้น ทำชั้นหนังสือไปเลย โอเค เสร็จเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวเราลอง enchant ดูแป๊บหนึ่ง เลเวลสิบเจ็ด อืม lapis สัก หกละกัน โอเค แล้วก็ฐานเก็บไว้นี่ก่อน อุปกรณ์เราจะอยู่ข้างนี้นะ ก็จะ enchant ดาบก่อนเลยดีกว่า จุด เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ จะได้ธรรมดาอย่างเดียว ใช่ป่ะ อ่า ใช่ อืมฮึ เอาเหล็กมาสักสองแล้วกัน เดี๋ยวเราลองซ่อมกันนะ โอเค สมบูรณ์ อืม ดาบเราก็สมบูรณ์ไปแล้ว ทำไมมันคลิกด้านบนไม่ได้ งง งงกับชีวิต นะฮะ ก็เอาโต๊ะข้าววางไว้ตรงนี้ เอาเตียงวางไว้ตรงนี้ กล่องก็วางไว้อย่างนี้ อย่างนี้ เอ้ย ผิด อืม เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อย ทำไมนี่ชอบวางผิดด้าน โอเค ประมาณนี้ ก็สำหรับบ้านผมก็จบเพียงแค่นี้แล้วกัน ก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับผมกันด้วยนะ เข้ามากดกันเยอะๆนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงนี้กันนะ บ๊ายบายครับ